สวัสดีครับช่างฮาร์ทนะครับวันนี้รีวิวตัว iPad เปิดไม่ติดมานะครับ ลูกค้าให้เปลี่ยนแบตเปลี่ยนแบตแล้วมันไม่หายมันขึ้นเป็นโลโก้แล้วก็ตัดดับนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขตัวนี้กันนะครับมันเสียที่เมนบอร์ดนะครับไม่ได้เสียที่แบตนะเดี๋ยวผมแกะเมนบอร์ดตัวนี้มาดูกันครับ
Welcome to Smile Service.
เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัว L ที่มันหลุดตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 ตัว โอเคครับนี่ครับหลังจากที่เราแก้ไขเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เครื่องกลับมาเปิดติดอีกครั้งเพราะว่าตัว L ที่เป็นชุดไฟ power มันหลุดตอนนี้เรียบร้อยแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาเรื่อง iPad iPhone นะครับก็ติดต่อช่างฮาร์ทได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Welcome to Smile IT Service. Bangkok. I will repair for you to the best of my ability and take good care of it. This is a promise from my heart. Smile, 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 com.